สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับผมเซฟ Mirage ครับ วันนี้ครับเรามีรถ BMW SERIES5 G30 ครับ รุ่นนี้นะครับเดิมเนี่ยหน้าจอสามารถ touch screen ได้นะครับแล้วก็ตัวนี้ใส่เป็นจอตรงรุ่นระบบ Android ได้แล้วนะครับผมนี่ครับผมระบบฟังก์ชันเดิมโรงงานใช้งานได้เหมือนเดิมทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iDrive นะครับหน้าเดิมของโรงงานนะครับแบบนี้นะครับปุ่ม iDrive Control ได้เหมือนเดิมนะครับผมแตะหน้าจอหนึ่งทีกลับมาที่หน้า Android นะครับคันนี้ยังได้มาใส่เป็นกล้องรอบคันด้วยนะครับ 360 องศา SUPER HD ครับผมนี่ครับคืนเกียร์ก็จะกลับมาที่หน้า Android เหมือนเดิมนะครับ สะดวกสบายครับผม แล้วจอตัวนี้นะครับ สเปคเทพเลยครับ RAM8 ROM128 ครับ Android VERSION13 นะครับตัวนี้ ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ RAM8 ROM128 ครับเวอร์ชัน13 นะครับ ลื่นเร็วแรงนะครับตัวนี้เดี๋ยวเราไปชมกันอย่าง YouTube เลยนะครับ เปิดแป๊บเดียวจอทำงานเลยนะครับตัวนี้ขยายให้เต็มจอ
Not memories.
control พวงมาลัยใช้งานได้เหมือนเดิมครับผม
New things. I see everything.
That is not
ยังไม่พอนะครับ
everything.
คันนี้ลูกค้าได้มาใส่เป็นทีวีดิจิตอลด้วยนะครับผม
นี่
ทีวีสดครับผม
คุณวิว
ครับจอตัวนี้ก็สามารถโหลดเป็นทีวีออนไลน์มาใช้ก็ได้นะครับกรณีเราออกต่างจังหวัดนะครับทีวีดิจิตอลดูไม่ได้อย่างเงี้ยครับหรือพวก Netflix นะครับแอปออนไลน์ต่างๆ สามารถดาวน์โหลดมาไว้ที่จอได้เลยนะครับผมและที่สำคัญตัวนี้เราใช้เป็นปลั๊กตรงรุ่นทั้งหมดนะครับ ไม่มีการตัดต่อสายของรถเลยนะครับ ฟังก์ชันเดิมใช้งานได้ครบทั้งหมด และมีฟังก์ชันในแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ เพิ่มเข้ามานะครับ สะดวกสบายครับตัวนี้ โอเคครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจงานติดตั้งดีๆแบบนี้ครับ ติดต่อมาที่ Mirage ออดิโอได้ทุกสาขาครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับที่รับชมครับ พบกันในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ